กที่จะเล่าให้ฟังนะครับ แป๊บหนึ่ง ฮัลโหลเรื่องแรกที่จะเล่าให้ฟัง คือ เรื่อง บ้านร้างกลางสวนยาง เรื่องมีอยู่ว่า ในอำเภอเล็กๆของจังหวัดระนอง มีสวนยางพาราร้างแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ลึกเข้าไปจากถนนใหญ่ประมาณ5 กิโลเมตร เป็นพื้นที่ที่คนในท้องถิ่นแทบไม่เข้าไปกัน เรื่องเล่าขานถึงบ้านร้าง ที่มีเสียงเรียกชื่อกลางคืน เริ่มเรื่อง เริ่มจาก เสือ ชายหนุ่มชาวระนองที่ชอบสำรวจสถานที่ร้าง เขาได้ยินจากคนงานสวนยางว่า มีบ้านร้างเก่าๆอยู่กลางสวน ซึ่ง เจ้าของเดิมเนี่ยได้เสียชีวิตไปแบบปริศนาเมื่อหลายสิบปีก่อน บ้านนั้น มีกลิ่นเหม็นอับและบรรยากาศเพี้ยนผิดปกติ แม้เวลากลางวัน ก็ยังเย็นนะครับ วันหนึ่ง เสือและเพื่อนๆ ได้ตัดสินใจเข้าไปดูในบ้าน พอเข้าไปถึง พื้นไม้กรอบๆฝาผนังบางส่วนพังทรุด มีกระจกแตกและฝุ่นหนาท่วมเลยนะครับฝุ่นเยอะเลยนะ แต่ที่น่าขนลุกคือ เสียงฝีเท้าเล็กๆเดินอยู่บนพื้นไม้ชั้นบน ทั้งที่ไม่มีใครขึ้นไป ทันทีที่เสือได้เดินขึ้นบันไดไป เสียงฝีเท้านั้นก็หยุดเดิน หยุดทันที แต่ ประตูชั้นบน ปิดลงด้วยตัวเอง เสือเปิดประตู เขาได้พบว่า ห้องห้องนั้น มีเตียงไม้เก่าๆแล้วตุ๊กตานะครับผม เขาได้พบตุ๊กตาผ้าเก่า เป็นผ้าแบบเก่าๆนะ ถูกวางอยู่บนโต๊ะหัวเตียง แต่พอเขามองอีกครั้งหนึ่ง ตุ๊กตากลับหันหน้าออกไปทางประตูเอง คืนแรก เสือไม่กล้าอยู่จนดึกดื่น แต่พอคืนถัดมา เขาก็กลับเข้าไปเพียงคนเดียว เพราะเขาอยากพิสูจน์ เขาพกไฟฉาย แล้วก็กล้องถ่ายภาพไปด้วย แต่เมื่อเวลาเกือบเที่ยงคืนเขาได้ยินเสียงหัวเราะ ของเด็กผู้หญิงดังขึ้นใต้ถุนบ้าน คงอาจจะไม่ได้เสียงหัวเราะแบบนี้นะผมไม่รู้จะทำไงนะ อะไรประมาณนี้นะครับฟังให้เป็นเสียงเด็กผู้หญิงแล้วกันนะครับผม คุณจันทาครับขอเสียงเด็กผู้หญิง ตัวเล็กๆหัวเราะหน่อยครับผม ช่วยทำ sound effect ให้หน่อยครับ เปิดไมค์ทำให้หน่อยเลยครับ ได้ยินไหม เงียบ
ไม่อยู่อะค่ะ
ฮะอะไรนะกำลังไลฟ์อยู่เหรอ
ปิดไมค์อยู่
อ่ะทำเสียงเด็กผู้หญิงเล็กๆหัวเราะหน่อยเร็วดัดเสียงเล็กๆหน่อย เสียงหัวเราะ
ไม่เหมือน
เสียงหัวเราะน่ากลัวจังอย่างกับเสียงแม่มด เอาเสียงน่ารักน่ารักหน่อยเด็กผู้หญิงไง
ทำไม่ได้ น่า
อันนี้คล้ายๆไหม
คุณพี่ก็ทำได้
ต่อ เขาได้ลงไปดูใต้ถุนบ้าน พบเพียงขวดโหลเก่าๆ ที่เก็บเศษของผ้าที่เลอะฝุ่นไว้นะครับ สวัสดีครับคุณวสันต์ แต่ทันใดนั้น เย็นลมนะครับได้มาพัดมาอย่างแรงนะครับแล้วก็เย็นด้วยนะ เย็นแบบลมที่มันเย็นเยือกพัด จนไฟฉาย ดับ ไฟฉายยังดับคิดดู ไม่รู้ว่าเขาลืมเปลี่ยนถ่านหรือเปล่า มันหมดหรือเปล่า แล้วก็หลังจากไฟฉายดับ ได้มีร่างของเด็กผู้หญิงสูงไม่เกิน120เซนติเมตร ยืนอยู่ตรงปลายบันได เธอสวมชุดขาวเก่าๆผมยาวสยายปิดหน้า และมือเธอก็ได้ถือตุ๊กตาผ้าเก่า เหมือนที่วางอยู่บนโต๊ะเหมือนกันเลยเหมือนของที่บนโต๊ะ เสือกลั้นหายใจ เด็กคนนั้น ไม่พูดอะไรแค่ยืนมองเขา แต่คงมองผ่านเส้นผมที่สยายปิดหน้า แล้วค่อยๆลอยขึ้นไปเหนือพื้นอย่างช้าๆจากนั้น เธอได้หายเข้าไปในอากาศเหลือเพียงเสียงหัวเราะแผ่วๆ เพราะว่าหมดแรงหัวเราะมั้ง หรือไม่ก็ไม่ได้กินข้าว ขำๆแค่ขำๆจากนั้นเธอก็ได้หายเข้าไปในอากาศสวัสดีคุณกุ้งครับผม เหลือเพียงเสียงหัวเราะแผ่วๆซึ่งดังตามเขาออกมาจนถึงรถ ใครมีเสียงอะไร เล่นอะไรอยู่ นะครับ เพื่อนของเสือ ได้ฟังเรื่องนี้ถึงกับขนลุกครับขนลุกเลย และก็ยืนยันว่า บริเวณนั้นกลางคืนนะตอนกลางคืนนะ จะมีเสียงเด็กผู้หญิง เรียกชื่อคนที่เดินเข้าไป แล้วก็จะเรียกอย่างต่อเนื่องด้วยไม่ใช่เรียกครั้งสองครั้งแล้วก็เงียบไป หลายคนเคยเจอร่างโปร่งผ่านหน้าต่างบ้านร้างตอนเดินผ่านสวนยาง คนในละแวกนั้นได้เล่าว่า นี่ คือบ้านของครอบครัวหนึ่ง ที่เคยอาศัยอยู่ตรงนี้ หลานสาววัย6 ขวบ เสียชีวิตในบ้าน ตอนกลางคืน ด้วยเหตุลึกลับ บางคืนเธอยังโผล่มาเล่นกับคนที่กล้าเข้าไป จนปัจจุบัน บ้านหลังนั้นยังร้างอยู่ และไม่มีใครกล้าเข้าไปหลังพระอาทิตย์ตกดิน ส่วนเสือเขาได้บอกไว้ว่า ขอบคุณครับคุณแอนนี่ เขาได้บอกไว้ว่า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิงทุกคืน แม้จะกลับมาอยู่บ้านของตัวเองในเมืองระนองแล้วก็ตาม นะครับ เรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องจริงจากจังหวัดที่ไม่ค่อยมีคนรู้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่เฮี้ยนแล้วก็หลอนอยู่นะครับ ก็จบแต่เพียงนี้นะครับผมเรื่องแรกนะครับอ่ะ56ยุทธครับสวัสดีทุกคนนะครับใครมีเรื่องผีคุณกุ้งมีเรื่องผีไหม มีไหม มีเรื่องผีมาเล่าไหมครับคุณกุ้ง
จ้า
ฮะ มีไหม มีหรือไม่มี
ไม่มีจ้า
ไม่มีนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับผม แป๊บหนึ่งนะ ก็เรื่องแรกจบไปแล้วนะ Chat GPT เนี่ยวันนี้ผมลองเอาหน้าคนบางคน และแม้แต่หน้าผมนะแต่ผมก็ไม่บอกเขานะว่าผมคือใครนะ คือลองให้ดูหน้าแล้วก็ถามว่าดูที่ หน้าคนเนี้ยเป็นคนเคยเจอผีไหม และไหนลองพิจารณาหน้าตาสิ เขาก็พิจารณาอะไรต่ออะไร มันเป็นอะไรที่เก่งนะ AI ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยนะ แต่เดี๋ยวผมจะลองเอารูปคนที่มีคุณวิเศษมีตาทิพย์ คนดังๆในไทยลองให้เขาดูนะ แล้วเดี๋ยวจะไม่พลาดเดี๋ยวจะเอา หมอบีที่เป็นคดีโดนจับเข้าคุกไปแล้วจะลองให้ดูด้วยว่า ดูซิคิดว่าคนนี้เห็นผีไหม นะครับ ก็ จะบอกทุกคนอย่างนี้นะ คือถ้าคนที่เขามีญาณพิเศษมีอภิญญาบารมี เขามองคนบางคนเนี่ยเขาจะรู้ได้เขาจะเห็นว่าคนเนี้ยมันโกหก หรือว่ามันเห็นจริงๆนะ อย่างกรณีหมอบีเนี่ยเขาก็สารภาพกับตำรวจไปแล้วว่า ตำรวจก็ถามว่าที่คุณบอกเห็นผีเห็นอะไรอ่ะจริงไหม เขาบอกเขาไม่เห็น เขาไม่เห็นหรอก แต่เขาเหมือนใช้สมองการสืบค้นอะไรต่ออะไรมาผูกเรื่องนะครับ อ่ะอย่างสมมุติทุกคนเนี่ยเกิดมาไม่เคยเจอผีนะสมมุตินะ พอเดินไปไหนก็สมมติแกล้งพูดใช่ไหม เฮ้ยโอ้โหในต้นไม้เนี่ยมีผีเต็มเลย แลบลิ้น คอยาวอย่างเงี้ยนะ พอเดินขึ้นบันไดโอ้ยในบ้านนี้โอ้ยมีผีคนแก่มีเด็กเลยคือจะบอกทุกคนว่าถ้าอีกคนนึงเนี่ยเขาก็ไม่เห็นเนี่ย ใครจะพูดอะไรก็ได้จริงไหมครับคุณกุ้ง
จริงจ้ะ
ก็คือโกหกมั่วไปเรื่อยไงใช่ป่ะครับ
ใช่
สมมติผมจะหลอกคุณกุ้งเนี่ยเฮ้ยคุณกุ้งตอนนี้คุณกุ้งนะ มีอะไรอ่ะเกาะหลังคุณกุ้งอยู่อ่ะ เล็บยาว แลบลิ้นอยู่เนี่ยอะไรเงี้ยผมก็พูดได้ใช่ไหม เขาเป็นใส่เสื้อสีขาวนะแล้วก็ เอาน่ากลัวมากเลยตาแดงเลยอาฆาตเนี่ยคุณกุ้งไปทำอะไรมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยผมก็ใส่อารมณ์หน่อยสมมติคุณกุ้งเป็นคนกลัวผีใช่ไหม จริงเหรออะไรเงี้ยคุณกุ้งก็จะกลัวได้ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
สิ่งหนึ่งที่จะพิสูจน์คนเห็นผีที่เขาบอกว่าฉันเห็นจริงๆฉันรู้จริงๆหมายถึงว่าคนที่เห็นเยอะแยะไปหมดเลยนะ เจอใครก็เห็นมีอะไรต่ออะไรก็คือ ต้อง ทำรายการซึ่งบันทึกไว้เลย แล้วก็ สมมุติอย่างสมมุติคุณกุ้งเนี่ยมีใครรอบตัวพ่อแม่หรือใครที่เสียไปแล้วเนี่ย เกิดเขาทักถูกอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ และตนนั้นก็มาพูดเรื่องความลับที่เป็นความลับของคุณกุ้งกับคนที่เสียชีวิต
ใช่ใช่
อันนี้น่าเชื่อจริงไหม
จ้าพี่
แต่ผมสังเกตนะ
จริง จริงจ้ะ
บางคนบางรายการนะเขาจะไม่ทำอย่างเงี้ย
อย่างตอนนั้นพี่โชคเอารูปภาพให้ดูเห็นไหม
อืม
ตอนที่ว่า ชุดนู้นน่ะที่ทำรูปภาพเห็นดวงไฟอ่ะ
อืม
ใช่จ้ะ บางคนก็ไม่เห็น
อืม ก็ผมจะบอกว่าอย่างนี้จะบอกว่า เห็นไหมถ้าเกิดบางคนน่ะ เขาแบบเห็นนู่นเห็นนี่เยอะแต่เขาไม่ทำรายการประเภทแบบว่ามานั่งเจอกันเลยแล้วก็ทักกันซึ่งหน้าใช่ไหมครับ
อืม
อย่างสมมุติอาจารย์โอเล่อาจารย์เนอาจารย์โอเล่รายการ
ใช่
The Ghost Secret อาจารย์เนรายการมหัศจรรย์มู คุณส้มมัลลิการายการอ้าปากค้างนะครับ ก็ เนี่ยที่ผมตามดูช่วงหลังอะนะก็จะมี3คนเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย เวลาเขาไปบ้านใครเจอคนเนี่ย พอเวลาเขาถามเนี่ย เจอคนอย่างนี้อย่างนี้นะคือเป็นผีนะ จริงไหม เป็นอะไรกับคุณแล้วเขาก็จะพูดบางเรื่องคนที่มาร่วมรายการก็ถูกต้องครับอันนี้เป็นแม่ผมเองเสียไปแล้วแล้วบางคนก็โอ้ใช่อันนั้นอันนี้อันนี้อันอย่างเงี้ยมันยืนยันและสมมุติว่าเขา
อืม ใช่
ทำรายการทุกอาทิตย์และหลายคนก็บอกถูกต้องถูกต้องอันนี้คือเจ๋งจริงใช่ไหมครับสุดยอด
ใช่จ้ะ
แต่คนเห็นผีบางคนเขาจะไม่จัดตรงนี้แบบนี้ไม่ทำเลย
ของ
พอลักษณะเนี้ยผมก็จะแล้วเราจะเชื่อได้ไงว่าเขาเห็นผีจริงจริงไหมมันไม่มีหลักฐาน
ใช่
เขาเหมือนเขาเห็นคนเดียวก็ได้ใช่ไหมครับพูดอย่างที่ผมบอกอะ
ใช่
สมมุติผมเดินไปอันนี้สมมุติว่าผมเป็นคนแต่เรื่องผีผมเคยเจอมาจริงๆนะของผมอะนะ สมมุติว่าผมเอาไม่ผมแล้วกันสมมุตินายกบอกว่าเฮ้ย ข้าเห็นผีเยอะแยะเลยแล้วนายกก็เดินไปตามถนน เสาต้นนี้เสาไฟก็มีทุ่งหญ้าตรงนี้ก็โอ้โหผีเต็มเลยในน้ำก็มีผีพายอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็เล่าไปตุตะเรื่อยเปื่อย มันอาจจะบ้าก็ได้จริงไหมครับผม จริงไหมคุณกุ้งและทุกคนจริงไหมครับ
จริงจ้ะ จริงจ้ะ
เนี่ยมันไม่มีอะไรพิสูจน์สำหรับคนที่เห็นเยอะแยะไปหมดนะ พอผมเจออย่างกรณี หมอบีที่โดนจับไปแล้วอะ อันนี้ตอนที่เขายังดังอยู่เขาก็ไปล่าท้าผีไปอะไรกับใครเนี่ยเขาก็จะบอกเอ้ยผมเห็นตรงนู้นนะ ตรงนี้นะ ซึ่งมันอาจจะไม่เห็นก็ได้จริงไหมครับ
ใช่
จริงไหมคุณจันทรา เปิดไมค์คุยนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องผีต่อไป จริงไหมครับ จันทรา จันทราก็คิดว่ายัง
ปิด
อะไรนะอะไร จริงไหมครับ
ตอบตั้งหลายครั้งแล้วแต่ ไม่โดนปิด
เอาก็ต้องสำรวจไมค์ตัวเองก่อนแล้วก็ดูว่าเปิดแล้วค่อยคุยคิดว่าจริงไหมที่พี่ชอบพูดมาเนี่ยจริงไหม
จริงเจ้าค่ะ จริงค่ะถูกต้องที่สุดเลย
เนาะ เห็นไหมอ่ะบางคนก็หลอกคนนะเห็นไหม นั้นถ้าใครที่แสดงตนเป็นผู้วิเศษเห็นเยอะแยะไปหมดคุณอย่าเพิ่งไปเชื่อนะอย่าเพิ่งไปเชื่อ จนกว่าจะได้ทำการทดลองหรือพิสูจน์ นะครับแต่อย่างผมเนี่ยผมไม่ได้เห็นอะไรเยอะแยะขนาดนั้นผมเห็นเรื่องผีเป็นช่วงชีวิตของผมที่ผมได้เจอนะครับ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะ อ่ะ จันทราไม่เล่าสักเรื่องเหรอ เร็วช่วยพี่โชคเล่าสักเรื่องเร็ว
ยังไม่พร้อมจะเล่าหรอกค่ะตอนนี้สลึมสลือสมองไม่สั่งงาน
<laughs> เชิญอุบาสิกาจินดาพรครับผม
ขอบพระคุณค่ะที่ให้เกียรติน้องขึ้นมาเล่า
น่าจะเจอผีนะครับ ความเป็นอุบาสิกานี่ ถ้าปฏิบัติธรรมจริงจังน่าจะเจอผีบ้างนะ คุณเด่นดาวเคยเจอผีไหม ถ้าผมกดเชิญไปไม่เคยเจอไม่ต้องกดรับขึ้นมานะครับ คุณเกตปารีส อันนี้อยู่ปารีสฝรั่งเศสจริงๆเลยป่ะครับ ผมกดเชิญใครถ้าเคยเจอผีขึ้นมาได้นะครับ คุณป้าแหวว คุณบัวคำ คุณจำรูน เดี๋ยวบางอันผมกดผิด
พี่โชคกุ้งขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ
ได้ครับ สวัสดีครับผมคุณก็อดซิลล่าเคยเจอผีไหมครับ
ขอตัวลงพักผ่อน
ราตรีสวัสดิ์ครับ คุณกุ้ง คุณก็อดซิลล่าเคยเจอผีไหม ดาบสองคำเงียบเอาลงก่อน มาฟังเรื่องต่อไปไหม